น้ำจะลดแล้วจะหมดแล้วนะนี่เราเครื่องสูบเป็นแบบนี้ โอ้โห
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ครับบรรยากาศของเรา นั่ง เนี่ยเตรียมตำส้มตำกันแล้วนะ
ส้มตำรอ จับปลา
อ่า อ่ารอจับปลากัน โอ้เนี่ยฮะบรรยากาศแบบนี้เลยฮะชายทุ่งเนี่ยส้มตำเด็ดๆนะ กลางทุ่ง
เลย
นี่ป้าปุงป้าปุงจัดการหลานสาวช่วยกันนะนะพี่เขย เนี่ยมาตำส้มตำกันนะ คนสูบปลาก็สูบไปคนจับปลาก็จับไปนะคนทำอาหารก็อย่างนี้แหละก็เป็นกิจกรรมในครอบครัวพวกเรานะเนี่ยถือว่าเป็นการเลี้ยงฉลองปีใหม่กันแบบเนี่ย กิจกรรมมาจับปลามาสูบปลากันเอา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 ดูดูโอ้โหเอาไล่กัน โอ้โหได้ตัวใหญ่นะเมื่อกี้นะตัวเป็นกิโลเลยฮะ เป็นตะแซบนะแต่ละคน <laughs> อืม โอ้โหเฮ้ยส้มตำเห็นแล้วน้ำลายมันสอเลย <laughs> เอ้ย ของเด็ดเด็ดนะตำปลาร้าบ้านเรา เนี่ยฮะ ดูสูตรเด็ดสูตรเด็ดโอ้โหเดี๋ยวลองลอง สักคำสิสักคำสักคำเด็ดเด็ด อือหือใหญ่ๆเนี่ย
สงกรานต์นี่ให้ให้ตัวบ้านเลย
เนี่ย
จำไหม
มากินส้มตำกันกินส้มตำที่กลางทุ่งกัน อือหือ อือ
บอก
นี่แหละ
เดี๋ยวนี้เลยเลย สงกรานต์เด้อ
รสชาติที่คุ้นเคย
เอออย่าให้โทษน้ำไหน
เนี่ยจะไปกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าที่บ้านเรา นะถือว่าสุดยอดมากๆโอ้โหเนี่ย
ให้เรามาบ่อยู่
ปั้นข้าวเหนียวดำนะข้าวเหนียวดำนะ จิ้ม
ตุ้ยเลย
อืม เอ้ยปลาร้าครับมีปลาร้าด้วยแต่
แบบลูกทุ่ง
น้าเล็กเคลียร์หลบ <laughs> นะหลบไปหลบไปปลาร้าหลบไปอืมนี่ฮะข้าวเหนียวดำ
นี่แม่ผัก
อือหือ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งฮะนี่ เรามีผลไม้ด้วยตามฤดูกาลของพวกเรา มะม่วง ดูน้ำจิ้มฮะน้ำจิ้มอือหือ เห็นน้ำจิ้มแล้วน้ำลายหกนะเนี่ย หอมแดงปลาร้าอือ
ตั้งอยู่ไหนเรนเจอร์
ชิมหน่อยชิมหน่อยสุดสุดสุด
ขอแม่ยัง
อือหือ อร่อยฮะอร่อย อืม
บุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่พวกนี้ปลาดุกหน่อยปลาดุกว่า
เอาบรรยากาศแบบบ้านๆนะนะ โน่นหลานๆของน้าเล็กกำลัง นะรื้อ หญ้านะจากการสูบปลา นี่ น้ำก็ลดลงเยอะแล้วนะ เกือบละเกือบจะได้จับกันแล้วนะ เดี๋ยวรอลุ้นกันฮะว่าจะมีปลาให้จับกันสักกี่ตัว นี่ฮะ หลานชายจับเต่าได้ฮะนะ อืมมีเต่าด้วยเดี๋ยวก็คงปล่อยฮะเพราะเรา สัตว์พวกนี้ นะ ไหนดูตัวใหญ่ไหม โอ้โห เต่าตัวใหญ่เลยนะ อ้าวไหนได้อะไรได้อะไร โอ้ยเต่าอีก เต่าเยอะ โน่นนะ อ้าวได้ปลาตัวเล็ก โน่นกบเข้าไปแล้วโน่นอ้าว อ้าวป้าทัดลงไปทำไร ไป ไปยำแมงจีซ่อนบ่ เออ เออ ต่ออะไรปลา เออ
มีแตะเตาบอก
เออ ผ้าถุงกันโอ้โห มันๆกันนะดูโน่น
คอใหญ่แล้วแม่ลงไปจับปลากับเขา
เอา
ยายปรุงได้ปลาคอใหญ่
อ่ะดูโอ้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 เฮ้ย โอ้โห
คอใหญ่
ไหนดูปลาไม่ใช่ดูแต่หญ้า โอ้โอ้นั่นนั่น
ล่องหลังยังได้ก่อนอีก
โอ้โห หลุดจับปลาบนตอน้องบอล
มือหลุดมือเนี่ย
ไปแล้ว
อ้าว
อะไร
อ่ามันล่วงหลุดลงมาแล้ว
เอ้า ปลาอยู่ในขอน